มาเดี๋ยวเรามาชิมข้าวมันไก่กันดีกว่า ของชอบผมเลยข้าวมันไก่ นี่ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม ตักราดไปเลยนะฮะ ว้ายฉ่ำเชียว นี่ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีขิงให้แบบนี้นะร้านข้าวมันไก่ร้านไหนมีขิงแบบนี้คือผมชอบมากบอกเลยอ่ะ จริง มาเดี๋ยวเรามาชิมกันข้าวมันไก่ โอ้ ไก่เขานุ่มนะ ข้าวก็จะแห้งๆหน่อย โดยรวมโอเคนะ มันจะอารมณ์ จะบอกว่ามันจะกึ่งๆอารมณ์ข้าวมันไก่สิงคโปร์ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดสั่งแยกอ่ะมันก็จะ feel เดียวกับข้าวมันไก่สิงคโปร์เลยนะ